ถ้าพูดถึงตลาดพลู ทุกคนจะนึกถึงอะไรกันบ้าง สถานีรถไฟ ของกินขึ้นชื่อ ตลาดกลางคืน ในแง่ของการท่องเที่ยวก็คงเป็นสิ่งเหล่านี้ที่โดดเด่นและคุ้นหูคนไทยมากที่สุด แต่ความจริงแล้ว ย่านชุมชนนี้มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
เสียงรถไฟที่ดังตรงเวลาเป็นประจำทุกวัน กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผู้คนในย่านนี้ แม้ว่าในใจกลางเมืองจะเติบโตไปไกลถึงไหนต่อไหน แต่ความดั้งเดิมของรถไฟที่ตลาดพลูแห่งนี้ยังคงเป็นเอกลักษณ์ที่ใครหลายๆคนก็ยังคงนึกถึงอยู่
แม้จะเป็นชุมชนที่ดูแออัด เก่าแก่ ธรรมดาในสายตาใครบางคน แต่สำหรับคนอีกกลุ่ม ชุมชนแห่งนี้เป็นสถานที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสวยงาม และความทรงจำดีๆมากมาย ที่ใครหลายคนยังไม่รู้
เมื่อเรากลับไปยังสถานที่ที่เราเคยไปตอนเด็ก ภาพความทรงจำณช่วงเวลานั้นก็มักจะโผล่เข้ามาในความคิด คุณคิดว่ามันเป็นเพราะอะไร ความคิดถึง หรือความผูกพัน
อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เล็กเลยหรือเปล่า
ใช่
อ่าโอเค แล้วอาชีพปัจจุบันนะครับ
ก็คือทำร้านก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว ก็ทำมากี่ปีแล้วฮะ
จริงๆมันถ้าโดยตัวร้านเนี่ยมันทำมาตั้งแต่รุ่นอากงเนาะ
โอ้
ใช่ก็ถ้าเอาว่าเป็นตัวร้านเนี่ยก็ประมาณเจ็ดสิบปีขึ้น
สิบปี คือในฐานะที่พวกผมอะเป็นเด็กรุ่นใหม่คือเพิ่งจะมาเที่ยวที่นี่ก็เห็นที่นี่เป็นแบบนี้แหละอยากจะถามว่าอ่า ในภาพสมัยก่อนของตลาดพลูตอนเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
สมัยก่อนคือคือถ้าพูดถึงโดยจำนวนคนมาเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยสมัยนี้มันก็อาจจะเยอะกว่าสมัยก่อนด้วยเพราะว่ามีสื่อมีอะไรเนาะมีโซเชียลมีหนังมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยตัวตึกตัวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็ยังคงสภาพเดิมนะ
อืมก็เป็น
แบบถ้ามาเที่ยวกันอะไรเงี้ยรถไฟมันก็ยังเป็นรางรถไฟ เดิมคือถ้าถามว่าสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยถ้าเป็นพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเราอะสมัยก่อนมันจะไม่ได้เป็นร้านอย่างนี้
ได้ อืม
จะเป็นแบบหาบอะค่ะสมัยอากงเนี่ยจะเป็นไม้หาบ
ก็คือหาบไม้ค้ามาขายเลย
ใช่ใช่ หาบแล้วก็จะแบบยังไม่ได้แบบเป็นตั้งร้านอยู่ตรงนี้สมัยก่อนร้านก็อาจจะยังไม่ได้เป็นแบบนี้
อ๋อ อืม
สมัยก่อนแบบสมัยก่อนนู้นเลยอะนะที่ยังไม่เกิดอะ
อืมโห
ก็คือแบบจะเป็นแบบนั้น
เออแล้วเออรู้จักเรื่องหลานมาไหม
ค่ะ
อ่ะคือผมอยากจะถามว่าคือตั้งแต่มีเรื่องหลานมามาคือกระแสที่ผู้คนมาเที่ยวอ่ะเยอะขึ้นมากไหมฮะ
ก็เยอะขึ้นนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมาถามว่าอ๋อ บิวกิ้นมาถ่ายแถวนี้หรือเปล่าหรือว่าบ้านของหลานม่าอยู่ตรงไหน ถ่ายตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เหมือนเรียกว่ามาตามรอย
แล้ว อ๋อแล้วแบบว่ามีลูกค้าแบบเข้ามาเพิ่มยอดขายไหมฮะ
ก็มีนะคะ เพราะว่ามาตลาดพลูส่วนใหญ่เขาก็มาหาของกินด้วย ส่วนแบบเหมือนกับว่าทั้งเส้นเนี่ยมันก็เป็นของกินซะเยอะเนาะใช่
หลายๆ คนคงรู้จักภาพยนตร์เรื่องหลานม่าใช่ไหมครับ เป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จเลย ผมคิดว่าเนื้อเรื่องมีความใกล้ชิดกับผู้คนในสังคมไทย ทำให้หลายๆ คนได้นึกย้อนไปในความทรงจำและประสบการณ์ของตนเอง เหมือนที่ตลาดพลูนี่แหละครับ ที่นี่เองก็เป็นสถานที่ในความทรงจำของใครหลายๆ คนเช่นกัน
ภายในชุมชนตลาดพลูที่พลุกพล่านจอแจ ยังมีสถานที่ที่หนึ่งที่ให้ความสงบและเป็นที่พักพิงให้แก่คนในชุมชน อย่างโรงเจเสี่ยงเข่งตึ้ง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ชาวบ้านภายในชุมชนตลาดพลูให้ความเคารพนับถือมาอย่างยาวนาน
ก็ตอนนี้ก็เป็นมูลนิธิแล้วก็เป็นโรงทาน
อ๋อเป็นมูล อ่า
เนี่ยช่วงนี้ก็ให้เขากินทั้งวัน
โอ้
คนนอกเขาก็มากินกินแล้วก็ออกไปถึงเวลาเขาก็มากิน
อ่า
แล้วเป็นโรงทานเป็นมูลนิธิไง
ครับผม
ก็ให้เขากิน วันธรรมดาก็มีมั่งส่วนมากจะเป็นฝรั่งชอบมาถ่ายรูปแจ๊กแจ๊กแจ๊กเดี๋ยวก็ไปคือว่า ช่วงตรงตลาดพลูเนี่ยเขามาถ่ายละครเรื่องหลานม่า
อ๋อ
ตอนนี้มันก็เลยดังฝรั่งก็มา มันก็เข้ามาเดินเที่ยวเข้ามาถ่ายรูป
ก็คือ
แล้วก็มีคนมาโพสต์ว่าที่นี่ตลาดพลูมีโรงเจเขาก็เข้ามา
อ่า ก็คือแปลว่าตั้งแต่มีหลานมาก็คือคนเข้าเยอะขึ้น
ยิ่งเยอะใหญ่
เยอะเลยเนาะ
เออ
โอเค
โรงเจเสี่ยงเข่งตึ้ง เป็นโรงเจที่อยู่เคียงคู่กับตลาดพลูมาเป็นระยะเวลานานตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยภายในประดิษฐานพระศรีอริยเมตไตรย ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในโรงเจแห่งนี้ ท่ามกลางกาลเวลาที่เปลี่ยนแปลงไป แต่ความเคารพ ความเชื่อ ความศรัทธาของผู้คนต่อสถานที่แห่งนี้ไม่เคยจางหายไป นอกจากจะได้ท่องเที่ยวย่านตลาดพลูแล้ว ยังได้ไหว้พระทำบุญเพื่อรับสิ่งที่ดีเป็นมงคลกลับไปอีกด้วย
ออกจากโรงเจกลับมาที่บรรยากาศแบบไทยๆ ชำระจิตใจให้ผ่องใส ที่วัดคู่ชุมชนอย่างวัดอินทารามวรวิหาร สานตำนานกรุงธนบุรีในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
วัดอินทรามสถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เคยมาทำได้มาทำความเพียรประพฤติปฏิบัติธรรม ในวาระสำคัญก็คือวันพระ ก็คือว่าถ้าว่างเว้นจากราชกิจท่านก็จะมาประพฤติปฏิบัติธรรม ประทับแรมจำศีลอยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายวาระด้วยกันเพราะท่านชอบปฏิบัติธรรม ก็เห็นว่าวัดอินทรามเป็นสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่มีความสงบมีความวิเวกก็เลย มาปฏิบัติธรรมก็มีเตียงพระบรรทม ที่ปัจจุบันประดิษฐานที่วิหารเล็กเป็นหลักฐานสำคัญความสัมพันธ์ระหว่างวัดกับชุมชนสิ่งหนึ่งที่ที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นก็คือ ก็คือสังเกตคำว่าชื่อวัดเลย คือชื่อวัดเนี่ยก็เขาจะเรียกตามภาษาชาวบ้าน ถ้าหากว่าอยู่ใกล้ตรงไหนก็เรียกตรงนั้นบางทีเขาก็เรียกว่า วัดบางยี่เรือใต้เพราะว่าอยู่ทางใต้ของเมืองตลาดพลูเนี่ยเป็นสถานที่ทำ ทำทำนาเมื่อเมื่อมีนาแล้วก็คือหมดหน้านาแล้วก็จะมาทำทำไร่ก็คือปลูกพลูเป็นหลัก ชุมชนที่ปลูกพลูเป็นหลักก็จะอยู่แถวแถวตลาดพลูใกล้ๆวัดอินทารามนี่แหละ ก็เลยในฐานะที่วัด อยู่ใกล้สวนพลูก็เลยเรียกว่าวัดสวนพลูไปด้วยบางทีชาวบ้านก็เรียกว่าวัดสวนพลูก็มี ถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์กับวันเสาร์ที่ก็เปิดประจำก็คือเปิดตั้งแต่เช้ายันห้าโมงเย็นให้คนเข้ามาสักการะบูชา ก็มี ลืมบอกว่าพระประธานองค์นี้ด้านหลังเราเนี่ย เป็นพระประธานที่สำคัญในสมัย พญาศรีสหเทพท่านสร้างอุโบสถเสร็จก็เลยไม่มีพระประธานก็เลยเห็นว่าพระพ่อค้า ที่ล่องซุงมาทางเหนือมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาด้วยก็เลยติดต่อขอเช่าบูชา นำอัญเชิญมาประดิษฐานเป็นพระประธานประจำอุโบสถวัดอินทารามถวายนามว่า หลวงพ่อพระพุทธชินวรเป็นพระประธาน ปางมารวิชัยอันนี้เป็นพระพุทธรูป ทรงสุโขทัยนะสุโขทัยแล้วก็นำมาจากทางเหนือเป็นพระประธานประจำอุโบสถก็อันนี้เป็นองค์สำคัญของประจำวัด
ในมุมมองของคนรุ่นใหม่ เราอาจรู้จักตลาดพลูเพียงเพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนที่มีผู้คนพลุกพล่าน แต่เมื่อได้ลองมาสัมผัสจากมุมมองของคนในพื้นที่ ทำให้รู้ว่าตลาดพลูยังคงเป็นสถานที่ในความทรงจำของคนหลายคน ทั้งเจ้าบ้านและผู้มาเยือน นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ยังทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอีกด้วย นับว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนสำคัญของย่านฝั่งธนบุรีเลยทีเดียว หากคุณยังไม่เคยรู้จักชุมชนตลาดพลูแห่งนี้ ถ้าได้มาสัมผัสกับวิถีชุมชนโบราณที่อยู่คู่ฝั่งธนเป็นเวลานาน แล้วคุณจะได้พบกับความสุขทางใจเล็กๆน้อยๆที่อยู่ใกล้แค่เอื้อมนี้เอง
กดค้างใช่ไหม ต้องจ่ายค่าเคาน์เตอร์นะเนี่ย มอนิเตอร์เทวดา
ท่าท่าเตอร์ท่าเตอร์ เออ
มันมันมันเท้าแบบเซ็กซี่มาก
ใช่ โอ้ยเชี่ย